สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเข้าสู่การเรียนออนไลน์ในวิชาเคมีนะคะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 5 เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของกฎทรงมวลแล้วก็กฎสัดส่วนคงที่มันจะเป็นเนื้อหาในส่วนของการคำนวณ แต่ครูคิดว่ามันไม่ได้มีความซับซ้อนแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวเลขยาวๆเยอะๆเหมือนกับเรื่องมวลที่เราเรียนก่อนหน้านะคะ ถ้าพวกเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ในเรื่องนี้ครูขอแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อย่อยๆนะคะ หัวข้อแรกก็คือมวลและน้ำหนัก หัวข้อที่ 2 คือระบบแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ส่วนหัวข้อที่ 3 แล้วก็ 4 ที่เราจะเน้นๆการลงเนื้อหาในส่วนของการคำนวณก็คือกฎทรงมวลแล้วก็กฎสัดส่วนคงที่นะคะ โอเค ถ้าพวกเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มหัวข้อแรกกันเลยนะคะ หัวข้อแรกก็คือมวลและน้ำหนักนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า mass แล้วก็ weight นะคะ เนื้อหาส่วนนี้เนี่ยคำว่ามวลแล้วก็คำว่าน้ำหนัก ครูคิดว่าสองคำนี้เป็นคำที่พวกเราได้ยินบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม เพราะเป็นคำที่ใช้ทั่วไปในชีวิตประจำวันของพวกเราเลย ฉะนั้นครูถามก่อนเลย พวกเราคิดว่ามวลกับน้ำหนักมันแตกต่างกันยังไงคะ โอเค ให้เวลาคิดนะคะ เดี๋ยวครูเฉลยแล้วพวกเราก็ค่อยดูวิดีโอต่อนะคะ ว่ามวลกับน้ำหนักเนี่ยสรุปแล้วมันแตกต่างกันยังไง โอเค เรามาเริ่มหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ ทำความรู้จักกับคำแรกก่อน คำว่ามวลภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า mass นะคะ โดยมวลในที่นี้เนี่ยมันเป็นปริมาณของเนื้อสารในวัตถุ ซึ่งมันเป็นสมบัติทางกายภาพ ซึ่งเจ้ามวลตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะวัดได้นะคะ วัดในที่นี้อาจจะใช้การใช้เครื่องชั่ง ตาชั่ง โดยหน่วยในระบบ SI ของมันก็คือหน่วยกิโลกรัมนะคะ ยังจำได้ไหมความสัมพันธ์ของมัน 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหม คราวนี้พวกเราลองพิจารณาในภาพด้านบนเป็นภาพด้านซ้ายคือภาพ A นะคะ กับภาพ B ทางด้านขวา แน่นอนพอเราดูตาชั่งเนี่ยเราจะพิจารณาที่เข็มของมันใช่ไหม จากที่พวกเราดูที่เข็มของภาพทั้งสองภาพเนี่ย แน่นอนเราสามารถตอบได้ว่าภาพ B มันมีมวลมากกว่าภาพ A ใช่ไหม นั่นก็เพราะว่าภาพ B เนี่ยมันมีวัตถุที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆมากกว่าก็คือมีถึง 2 ก้อน แสดงว่ามันมีปริมาณของวัตถุมากกว่ามวลมันจึงมากกว่านะคะโอเค คราวนี้มาดูน้ำหนักต่อว่าน้ำหนักเนี่ยหมายถึงอะไร น้ำหนักตัวนี้นะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า weight น้ำหนักตัวนี้เนี่ยมันจะหมายถึงแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ที่กระทำต่อมวลของวัตถุ ฉะนั้นไอตัวน้ำหนักตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสมบัติที่มีค่าไม่คงที่ ไม่คงที่ในที่นี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ แล้วก็ ระยะห่างจากจุดศูนย์กลางของโลกที่มันแตกต่างกันนะคะ ซึ่งมันจะมีหน่วยในระบบ SI เป็นนิวตัน นิวตันตัวนี้จะใช้ตัวย่อเป็นตัว N พิมพ์ใหญ่นะคะ หรือจะกล่าวได้ว่ามวลของสารหรือว่าวัตถุใดๆก็แล้วแต่ 1 กิโลกรัมนะคะ จะมีน้ำหนักเท่ากับ 9.8 นิวตัน หรือว่าปัดเป็นประมาณ 10 เจ้านิวตันตัวนี้จะเจอในวิชาฟิสิกส์มากกว่าเคมีใช่ไหม คราวนี้เดี๋ยวสไลด์ต่อไปครูยกตัวอย่างให้พวกเราเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ ในสไลด์ถัดมา พวกเราเห็นคนที่ยืนอยู่บนโลกใช่ไหมกับอีกคนนึงอยู่บริเวณดวงจันทร์ คราวนี้มาดูกันว่าจากภาพเขาบอกอะไรเราบ้าง พอเราพิจารณาภาพแรกก่อน เขาบอกว่าผมอยู่บนโลกมีมวล 60 กิโลกรัม มีน้ำหนักประมาณ 600 นิวตันนะคะ กับอีกคนนึงผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าฉันอยู่บริเวณดวงจันทร์ ฉันมีมวล 60 กิโลกรัมเท่ากับเธอเลย แต่ฉันเนี่ยมีน้ำหนักแค่ประมาณ 100 นิวตัน พวกเราสังเกตสิ่งที่เหมือนกันระหว่างสองคนนี้ก็คือเขามีมวลเท่ากันก็คือ 60 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่แตกต่างนั่นก็คือน้ำหนัก คนที่อยู่บนโลกมีน้ำหนักมากกว่าก็คืออยู่ที่ 600 นิวตัน กับอยู่ที่ดวงจันทร์มีน้ำหนักแค่ 100 นิวตันเท่านั้น ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าบนดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีแรงโน้มถ่วงน้อยกว่าบนโลกมากๆ ฉะนั้นเมื่อเราชั่งน้ำหนักบนโลกกับบนดวงจันทร์เนี่ย แน่นอนบนดวงจันทร์มันจะเบากว่าโลกถึงประมาณ 6 เท่านะคะ นี่คือความแตกต่างระหว่างมวลกับน้ำหนัก ง่ายๆเลยพวกเราจำเอาไว้ถ้าเป็นมวลจะเป็นกิโลกรัม น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตัน เพราะมันมีแรงโน้มถ่วงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โอเค ครูไปต่อหัวข้อย่อยที่2กันเลย นั่นก็คือในส่วนของระบบและสิ่งแวดล้อมนะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า system and surrounding นะคะ มาดูกันว่าระบบหรือสิ่งแวดล้อมที่ครูพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร อย่างแรก ทำความรู้จักกับคำแรกก่อนเลย คือคำว่าระบบ ระบบภาษาอังกฤษเหมือนที่เขียนเลย เราใช้คำว่า system นะคะ ในภาษาอังกฤษ ระบบตัวนี้เนี่ยมันหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในขอบเขตของสิ่งที่ต้องการที่จะศึกษา ไฮไลท์ไว้เลยตัวแดงตัวนี้ระบบคือสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในขอบเขตที่ต้องการศึกษา ลองเดาในเมื่อระบบคือสิ่งที่อยู่ภายในขอบเขตใช่ไหม แสดงว่าอีกคำหนึ่งคำว่าสิ่งแวดล้อมแน่นอนคือสิ่งต่างๆที่อยู่นอกเหนือไปจากสิ่งที่เขาสนใจที่จะศึกษา แสดงว่าสองคำนี้มันตรงกันข้ามกันใช่ไหม มาดูตัวอย่างกัน ครูยกตัวอย่างภาพนี้เป็นภาพน้ำอัดลมที่บรรจุอยู่ภายในแก้วใช่ไหม อย่างแรกระบบคือสิ่งต่างๆที่เราสนใจที่จะศึกษาใช่ไหม ในสไลด์นี้เขาบอกว่าสิ่งที่อยู่ภายในสิ่งที่เขาสนใจหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะศึกษามีแค่น้ำอัดลมและน้ำแข็งนั่นก็คือระบบ แสดงว่าตัวไหนคือสิ่งแวดล้อม เราก็สามารถตอบได้เลยคือทุกสิ่งที่นอกเหนือจากน้ำแข็งและน้ำอัดลมใช่ไหม อย่างเช่น แก้วน้ำก็นอกเหนือจากน้ำแข็งและน้ำอัดลมใช่ไหม หยดน้ำที่มันเกาะอยู่บริเวณรอบๆแก้วก็เป็นสิ่งแวดล้อม หรือถ้าสมมุติในภาพนี้มันดันมีหลอดน้ำเข้ามา หลอดน้ำก็เป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ พอจะเข้าใจใช่ไหม คราวนี้มาต่อเลย เราจะเจาะลึกลงไปในส่วนของระบบนะคะ ระบบในที่นี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น2ประเภท แบ่งในที่นี้คือแบ่งตามการเปลี่ยนแปลงของมวลสารนะคะ แบ่งออกเป็นระบบปิดและระบบเปิด คำศัพท์ที่ใช้ตามตัวเลย ระบบปิดใช้คำว่า closed system ระบบเปิดใช้คำว่า open system ก็คือ close กับ open ตามตัวเลยนะคะ คราวนี้มาดูก่อนระบบแรกคือระบบปิด closed system ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นระบบที่มันไม่มีการถ่ายเทมวลสารระหว่างระบบและสิ่งแวดล้อม ในเมื่อมันไม่มีการถ่ายเทมวลไปมา แน่นอนมวลของมันจะคงที่ก็คือเท่าเดิมใช่ไหมคะ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่ามวลของสารก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยามันจะเท่ากัน ระบบปิดครูให้พวกเรานึกภาพง่ายๆเลย นึกถึงน้ำอัดลมที่อาจจะอยู่ในกระป๋องที่ยังไม่ได้เปิดฝา นั่นก็คือระบบปิด จำไว้เลยว่าน้ำอัดลมปิดฝา ระบบปิดนะคะ อีกตัวหนึ่ง ต่อมาระบบเปิดหรือ Open System ตรงกันข้ามกับระบบปิด เพราะว่าระบบนี้เป็นระบบที่มันมีการถ่ายเทมวลสารระหว่างระบบและสิ่งแวดล้อม แน่นอนว่ามีการถ่ายเทไปมา มวลของมันระหว่างก่อนและหลังจากการทำปฏิกิริยามันจะไม่เท่ากันนะคะ นึกภาพง่ายๆ นึกถึงภาพน้ำอัดลมที่เราเปิดฝาออกมาแล้ว พอเราเปิดฝาแก๊สหรือว่าไอน้ำมันก็พุ่งออกมาใช่ไหม แน่นอนมวลของมันจะไม่เท่าเดิมเมื่อเปิดฝาออกมาแล้วนะคะ โอเค ครูข้ามมาสไลด์ถัดมา เปรียบเทียบให้พวกเราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เป็นภาพของน้ำอัดลมที่ยังไม่ได้เปิดฝา ครูบอกว่ามันคือระบบปิด เพราะว่าตราบใดที่เรายังปิดฝาเอาไว้มวลของมันจะไม่มีการถ่ายเทแลกเปลี่ยนไปมาระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แต่ตราบใดที่เราเปิดฝากระป๋องขึ้นมาแล้วเนี่ย แก๊สกับไอน้ำมันจะพุ่งออกมา นั่นก็คือมันมีการแลกเปลี่ยนมวลไปมาระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อม พอมันแลกเปลี่ยนแล้วมันออกมาแล้วเนี่ย แน่นอนมวลก่อนเปิดและมวลหลังเปิดหรือว่าหลังทำปฏิกิริยาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วนะคะ นึกภาพง่ายๆเลยระบบเปิดกับระบบปิดนึกถึง น้ำอัดลมเปิดกับไม่เปิดฝา จริงๆแล้วมันยังมีระบบ isolate แต่ว่าในส่วนของพวกเราครูคิดว่าเอาแค่ระบบเปิดกับระบบปิดก่อนนะคะแล้วค่อยมาเจาะลึกลงไปในเรื่องอื่นหลังจากนี้นะคะ คราวนี้มาถึงหัวข้อที่เราให้ความสำคัญก็คือกฎทรงมวล ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า law of conservation of mass นะคะ นั่นก็คือกฎทรงมวล คราวนี้มาดูกันว่าไอ้เจ้ากฎทรงมวลที่ครูพูดถึงครูย้ำนักหนาเนี่ยมันคืออะไรนะคะ เริ่มแรกมาถึงครูจะเล่าใจความสำคัญหรือว่าที่มาของกฎทรงมวลให้พวกเราฟังก่อน เขาบอกว่าเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1774 ถ้าคำนวณเป็นปีพ.ศ. ก็ประมาณ 2317 นะคะ เขาบอกว่ามีนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสท่านหนึ่งชื่อว่าอองตวนโลรองลาวัวซิเย ชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นคนฝรั่งเศส คราวนี้เขาบอกว่านักวิทยาศาสตร์ท่านนี้เนี่ยเขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับมวลของสาร แล้วก็สรุปออกมาเป็นกฎทรงมวลที่พวกเรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ คราวนี้กฎทรงมวลที่ว่าอองตวนได้นำเสนอเอาไว้เนี่ยมีใจความสำคัญว่าในปฏิกิริยาเคมีใดๆก็ตามแต่เนี่ยมวลของสารทั้งหมดก่อนที่จะทำปฏิกิริยาจะต้องเท่ากับมวลของสารทั้งหมดหลังทำปฏิกิริยาไฮไลท์เอาไว้เลยใจความสำคัญของกฎทรงมวลตามที่อองตวนเขาได้กล่าวไว้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวครูจะเล่าในส่วนของการทดลองที่ว่าอองตวนได้ทำการทดลองเพื่อนำมาสู่กฎทรงมวล พวกเราไม่ต้องคิดมากฟังผ่านๆเป็นแค่ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มุ่งเน้นในส่วนนี้เอาแค่พอรู้ คราวนี้ อองตวนเนี่ยเขาได้ทำการทดลองโดยการนำปรอทเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเมอร์คิวรีใช่ไหมคะ มาทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน คราวนี้เมื่อระหว่างทำการทดลองอยู่เนี่ยเขาพบว่าปรอทที่มันมีสถานะเป็นของเหลวมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นเมอร์คิวริกออกไซด์ที่มันมีสถานะเป็นของแข็ง แน่นอนพอมันเกิดสารใหม่ขึ้นมาเนี่ยคือผลิตภัณฑ์จากการทำปฏิกิริยามันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม และจากการทดลองตรงนี้เขาพบว่ามวลของสารก่อนและหลังทำการทดลองเนี่ยมันคงที่ก็คือมันเท่ากัน คราวนี้เขาอยากรู้อีก แล้วถ้าสมมุติว่าเขานำเมอร์คิวริกออกไซด์ที่เป็นของแข็งตัวเนี้ยมันหลอมบ้าง มันจะเป็นยังไง ซึ่งการทดลองของเขาเนี่ยทำให้เขาทราบว่าเมื่อเขานำเมอร์คิวริกออกไซด์มาทำการ เผาหรือหลอมเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นสารตั้งต้นตัวเดิมก็คือปรอทที่มีสถานะเป็นของเหลวแล้วก็ออกซิเจนที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะ นั่นก็คือทำให้เขา สรุปและนำเสนอออกมาเป็นกฎทรงมวลเลยครูข้ามมาสไลด์ต่อมานะคะ โอเค สไลด์ต่อมานะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งสิ่งที่อองตวนนำเสนอออกมาเนี่ยคือกฎทรงมวล ซึ่งมีใจความสำคัญว่ามวลของสารก่อนทำปฏิกิริยาและหลังทำปฏิกิริยาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะต้องมีค่าที่ เท่ากัน คราวนี้เราลองดูภาพนี้นะคะ ในสมการเคมีเขาบอกว่าตัวนี้ ปรอทที่มีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมทำปฏิกิริยากับแก๊สออกซิเจน แล้วเกิดออกมาเป็นเมอร์คิวริกออกไซด์ที่มีสถานะเป็นของแข็งอ่ะครูขออธิบายตัวนี้ก่อนปรอทหรือว่าเมอร์คิวรีตัวนี้ให้พวกเรา นึกถึงเทอร์โมมิเตอร์ที่เขาใช้สำหรับวัดอุณหภูมิไอตัวของเหลวที่มันเป็นสีแดงๆตรงกลางอะค่ะที่เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นมันจะวิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมตัวนั้นแหละค่ะคือปรอทนะคะมันมีสถานะเป็นของเหลวคราวนี้พวกเราสังเกตในสมการที่เขากำหนดให้มาเนี่ยมันมีสารตั้งต้น2ตัวใช่ไหมตัวแรกตัวนี้คือปรอทกับสารตั้งต้นตัวที่2ก็คือแก๊สออกซิเจนส่วนตัวนี้เมอร์คิวริกออกไซด์มันเกิดขึ้นมาภายหลังมันเป็นผลิตภัณฑ์คราวนี้เพื่อนำเข้าสู่ใจความสำคัญของกฎทรงมวลที่อองตวนได้กล่าวไว้มันจะได้เป็นมวลของสารตั้งต้นตัวแรกก็คือมวลของปรอทบวกกับมวลของแก๊สออกซิเจนนี่คือสารตั้งต้นมีแค่2ตัวใช่ไหมจะต้องเท่ากับมวลของสารหลังเกิดปฏิกิริยาก็คือมวลของเมอร์คิวริกออกไซด์คราวนี้ครูถามต่อให้พวกเราลองคิดลองหาคำตอบก่อนนะคะ เขาถามว่าถ้าปรอท30 กรัมทำปฏิกิริยาพอดีกับแก๊สออกซิเจน 15.65 กรัมจะเกิดเมอร์คิวริกออกไซด์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยเท่าไหร่ ให้พวกเราลองนำตัวเลขไปแทนค่าลงในสมการสีเหลืองๆตรงนี้นะคะดูว่าเมอร์คิวริกออกไซด์เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้งหมดกี่กรัมครูยังไม่เฉลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันในส่วนของเนื้อหาคำนวณ มาต่อกันเลยนะคะ คราวนี้ ครูยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นอ่านโจทย์พร้อมกันนะคะตัวอย่างเขาบอกว่าสาร A 3 กรัมทำปฏิกิริยาพอดีกับสาร B 2 กรัมซึ่งจะเกิดเป็นสาร C และสาร D แล้วเขาพบว่ามีสาร C เกิดขึ้น1 กรัมจะเกิดสาร D ทั้งหมดเท่าไหร่พอเราอ่านโจทย์เราจะต้องวิเคราะห์มันออกมาเป็นสมการเพราะมันบอกว่าสาร A ทำปฏิกิริยาพอดีกับสาร B นั่นก็แปลว่า A กับ B คือสารตั้งต้นใช่ไหมแล้วก็เกิดเป็น C กับ D นั่นก็คือผลิตภัณฑ์โดยสารตั้งต้นกับผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะต้องคั่นกันด้วยเครื่องหมาย ลูกศรตัวนี้นะคะอ่ะคราวนี้เหมือนเดิมเขียนเข้าสู่กฎทรงมวลมันจะได้เป็นมวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาก็คือมวลของสาร A บวกกับสาร B ใช่ไหมนี่ก็คือก่อนเกิดจะต้องเท่ากับ มวลของสารหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นก็คืออีกฝั่งหนึ่งของลูกศรมันจะได้เป็นของ มวลสาร C บวกกับมวลสาร D คราวนี้ครูจะไม่ใช้เป็นตัวเลขแล้วครูจะใช้เป็นภาพเพื่อทำให้พวกเราเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นภาพ A เขาบอกว่ามีมวลกี่กรัมนะ 3 กรัมใช่ไหม นั่นก็คือมีแอปเปิลทั้งหมด 3 ผลนะคะ ตัวนี้ 1 2 3 คราวนี้ภาพ B 2 กรัม นั่นก็คือมีแอปเปิล2 ผล คราวนี้เรานับดูมวลของสารก่อนที่มันจะเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ย มันเท่ากับ 1 2 3 4 5 ใช่ไหม คราวนี้มาดูกันว่าหลังจากเกิดปฏิกิริยาเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไง เนื่องจากโจทย์บอกว่ามันมีสาร C เกิดขึ้น 1 กรัมใช่ไหม แสดงว่าสาร C จะต้องมีภาพแอปเปิลแค่ 1 ผล คราวนี้เขาถามต่อว่าภาพ D เนี่ย จะต้องมีทั้งหมดกี่กรัมเพื่อให้มันเป็นไปตามกฎทรงมวล ในเมื่อก่อนเกิดปฏิกิริยาเนี่ยมันมีแอปเปิล5ผลใช่ไหมคะ และหลังเกิดตอนนี้เนี่ยสาร D มันเกิดขึ้นมาแค่1ผล เพื่อที่จะทำให้ก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยามันเท่ากัน สาร D จะต้องแทนด้วยภาพแอปเปิลทั้งหมด 4 ผล ใช่ไหมลองนับว่ามันเท่ากันจริงหรือเปล่า 1 2 3 4 5 นั่นก็คือก่อนเกิด 5 ผลกับหลังเกิด 1 2 3 4 5 เท่ากันใช่ไหม พวกเราไม่ต้องคิดมากนะคะ ในคลิปนี้มันจะเป็นทฤษฎีเดี๋ยว EP หน้าเราจะลงมือคำนวณกันแล้วพวกเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คราวนี้ต่อมาเลย ครูคิดว่าถ้าเราเปรียบเทียบเป็นตาชั่งสองแขนนั่นก็คือก่อนกับหลังเกิดปฏิกิริยาใช่ไหมกำหนดให้อาจจะฝั่งนี้เป็นก่อนเกิดปฏิกิริยาและฝั่งนี้เป็นหลังเกิดปฏิกิริยา ตราบใดที่ตาชั่งสองแขนมันขนานกันนั่นก็คือมันเท่ากันดังภาพเนี่ยแสดงว่าก่อนกับหลังเท่ากันเป็นไปตามกฎทรงมวลนะคะแบบนี้แต่ตราบใดที่ตาชั่งสองแขนของเรามันเอียงเหมือนกับลักษณะในภาพอย่างเงี้ยแสดงว่ามวลของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาและหลังเกิดปฏิกิริยามันไม่เท่ากันใช่ไหมนั่นก็คืออย่างภาพนี้เนี่ยมันจะไม่เป็นไปตามกฎทรงมวล ส่วนมากเนี่ยปฏิกิริยาเคมีส่วนใหญ่มันจะต้องเป็นไปตามกฎทรงมวลใช่ไหมยกเว้นในกรณีที่ปฏิกิริยามันเกิดขึ้นในระบบเปิดนั่นก็คือมันมีการแลกเปลี่ยนมวลสารไปมาระหว่างกันใช่ไหมมวลของสารจะไม่เป็นไปตามกฎทรงมวลนะคะ ต่อมาครูขึ้นหัวข้อสุดท้ายเลยนะคะนั่นก็คือกฎสัดส่วนคงที่ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า law of constant proportion นะคะมาดูกันว่ากฎสัดส่วนคงที่เนี่ยมันแตกต่างจากกฎทรงมวลยังไง ครูข้ามสไลด์เลยนะคะ เหมือนเดิมเลยเรามารู้ที่มาของกฎสัดส่วนคงที่กันก่อนเขาบอกว่าเมื่อประมาณปีคริสตศักราช 1800 ถ้าตีเป็นพ.ศ. ก็ประมาณ 2345 ตอนนั้นพวกเรายังไม่รู้อยู่ดาวไหนกันอยู่เลยใช่ไหม มีนักวิทยาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสเหมือนเดิม คนนี้เขาชื่อว่าโจเซฟ เพราเขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับปฏิการรวม เขาได้ทำการทดลองเกี่ยวกับปฏิกิริยาการรวมตัวกันของธาตุแล้วก็เกิดมาเป็นสารประกอบ แล้วก็นำเสนอเป็นกฎสัดส่วนคงที่ที่พวกเรากำลังเรียนกันอยู่นะคะ ซึ่งกฎสัดส่วนคงที่ตัวนี้มีใจความสำคัญว่ามวลของสารตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนะคะ จะรวมตัวกันเกิดเป็นสารประกอบ ซึ่งมันจะมีอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่เป็นองค์ประกอบเนี่ยคงที่เสมอเลยไม่ว่าจะทำการเตรียมขึ้นมาโดยวิธีการใดก็แล้วแต่ นั่นก็คือสิ่งที่โจเซฟกล่าวไว้ตามกฎสัดส่วนคงที่นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างว่าอัตราส่วนโดยมวลของธาตุที่มันคงที่เสมอเนี่ยมันหมายความว่ายังไง จากตัวอย่างนี้นะคะ อะไรครูยกตัวอย่างเช่นปฏิกิริยาการเตรียมโมเลกุลของน้ำจากแก๊สไฮโดรเจน 2 กรัม กับออกซิเจน 16 กรัม ซึ่งพบว่ามันจะเกิดเป็นน้ำขึ้นมา 18 กรัม คราวนี้พวกเราสังเกต ตัวนี้เนี่ยมันเตรียมแบบหนึ่งใช้ไฮโดรเจน 2 กับออกซิเจน 16 คราวนี้เมื่อเราลองคำนวณอัตราส่วนโดยมวลของธาตุไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน พบว่าอัตราส่วนโดยมวลของมันอย่างต่ำเนี่ยอยู่ที่ 1 ต่อ 8 นะคะ คราวนี้เราลองเปลี่ยนวิธีการเตรียมบ้าง ถ้าสมมุติครูใช้ไฮโดรเจนกับออกซิเจน 32 พบว่ามันเกิดเป็นน้ำทั้งหมด 36 กรัม แล้วเราลองคำนวณอัตราส่วนโดยมวลของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนใหม่ พบว่ามันยังคงเป็น 1 ต่อ 8 เสมอ นั่นก็คือมันคงที่ไม่ว่าจะเปลี่ยนวิธีการเตรียมไปยังไงก็แล้วแต่ใช่ไหม ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้จากกฎสัดส่วนคงที่ก็คือ ไม่ว่าเราจะทำการเตรียมสารขึ้นโดยวิธีไหนก็แล้วแต่มันจะมีอัตราส่วนโดยมวลของธาตุเนี่ยคงที่เสมอเลยนะคะ เป็นไปตามที่โจเซฟกล่าวไว้ตามกฎสัดส่วนคงที่นะคะ โอเค ในคลิปนี้เราก็จบเนื้อหาในส่วนของทฤษฎีเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆถ้าสมมุติว่าฟังไม่เข้าใจพวกเราอาจจะฟังก่อนสักรอบนึง แล้วก็อีกรอบนึงค่อยฟังสำหรับจดเลคเชอร์ คราวนี้ครูคิดว่าวิธีการเรียนครูเคยเรียนพิเศษมาตอนมัธยมปลายก็คือเรียนผ่านหน้าจอผ่านวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ คือสิ่งไหนที่ครูไม่เข้าใจเนี่ยครูจะกดหยุดวิดีโอเอาไว้ก่อน แล้วก็จะนั่งดูซ้ำๆจนกว่าครูจะแบบเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็ค่อยกดดูวิดีโอไปข้างหน้า เพราะถ้าสมมุติว่าครูไม่เข้าใจแล้วเรายังฟังต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหม เพราะมันจะทำให้เรางงต่อไปเรื่อยๆ ฉะนั้นไม่ต้องรีบฟังช้าๆให้เข้าใจก่อน แล้วก็ค่อยเปลี่ยนไปดู EP ถัดมานะคะ สำหรับวิดีโอนี้ครูขอจบไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันในส่วนของการคำนวณต่อเลย สวัสดีค่ะ